เพื่อนๆมาต่อกันในคลิปที่2สำหรับในการแท้งครั้งที่2ของแม่ก้อยเนาะจากคลิปแรกถ้าใครเคยได้ฟังจะรู้ว่าในแท้งแรกครั้งแรกของแม่ก้อยเนี่ยก็คือว่า ปวดท้องมากทนไม่ได้แล้วคุณหมอก็พาไปขูดมดลูกในการขูดมดลูกครั้งแรกเลยก็คุณหมอบอกว่าแค่เกี่ยวๆออกมาแล้วก็เลือดเต็มกระแป๋ง พอนี้พอมาครั้งที่2เนี่ย ความย่ามใจของแม่ก้อยอ่ะแม่ก้อยก็คิดว่า แท้งครั้งเดียวเนี่ยเกินพอแล้วในชีวิตของคนเราอ่ะ จะแท้งกันได้สักกี่ครั้งเชียว แล้วแม่ก้อยก็มั่นใจว่าเฮ้ยฉันไม่แท้งอีกแน่นอนคือก่อนที่จะตั้งท้องอ่ะครั้งที่2แม่ก้อยก็ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอประวัติของหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วหนูจะมีโอกาสที่จะแท้งอีกไหมอาจารย์หมอก็บอกว่าโอ้มันยากที่คนเราที่จะแบบว่ามาแท้งอะไรกันบ่อยๆแต่อาจารย์หมอก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่แท้งนะแต่ก็คือก็อาจารย์ก็บอกว่ามันมีโอกาสที่ยากที่จะเกิดขึ้นในลักษณะเนี้ยถ้าหากว่าเราอยากที่จะมีลูกเราก็ยังจะต้องดำเนินหน้ากันต่อไปโอเคแม่ก้อยก็ ตัดสินใจก็ท้องต่อเลยด้วยความมั่นใจด้วยแหละว่าไม่น่าจะแท้งอีกทีนี้ในท้องครั้งที่2เนี่ย ของแม่ก้อยอ่ะก็ดำเนินมาด้วยดีไม่มีเลือดสักหยดไม่มีอะไรเลย ในการที่แม่ก้อยจะไปฝากท้องกับคุณหมอแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์หมอก็จะมีการอัลตราซาวด์ด้วย ในการฝากเอกชนอ่ะก็อาจจะอัลตราซาวด์บ่อยแล้วก็ถี่มากกว่าในการฝากรัฐบาลใช่ไหมคะ ทีนี้แม่ก้อยก็เลยได้รับการอัลตราซาวด์พออัลตราซาวด์เสร็จคราวนี้งานเข้าอ่ะงานงอกอ่ะ คือไม่เห็นหัวใจของลูกถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยตั้งท้องเนาะไม่ว่าจะท้องอ่อนสักประมาณตั้งแต่6สัปดาห์ขึ้นไปอ่ะคือมันจะเริ่มเห็นหัวใจของลูกแล้วนะเวลาที่คุณหมออ่ะอัลตราซาวด์เอาเครื่องเอาเจลมาทาพุงแล้วเอาเครื่องมาผ่านๆที่พุงอ่ะมันก็จะปิ๊บปิ๊บปิ๊บเป็นเหมือนแสงไฟอ่ะเหมือนตูดหิ่งห้อยอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะ แต่ของแม่ก้อยในท้องสองเนี่ยไม่เห็นอ่ะ เราก็เฮ้ยเอาละ มาอีกแล้วอารมณ์นี้มาอีกแล้วแต่ว่ามันแตกต่างกัน แม่ก็อยากจะบอกว่าแม่ก้อยแท้งทั้งหมด4ครั้งนะในชีวิตในแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักครั้งหนึ่ง ครั้งที่2ไม่มีเลือดเลยแม้แต่หยดเดียว แม่ก้อยก็ทำใจละทำยังไงดีว่าอะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือทำใจ ปล่อยวางอย่าฟูมฟายมากคือฟูมร้องไห้ได้อะไรได้แต่เราก็ต้องตัดเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดอ่ะมันเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้ทีนี้แม่ก้อยก็รู้ละเฮ้ยแท้งว่ะ แต่สิ่งที่กลัวตามมาหลังจากแท้งคือกลัวการปวดท้องอ่ะไม่รู้เป็นไรกลัวการปวดท้องมากเพราะว่าเข็ดจากการปวดท้องครั้งที่1อ่ะที่ตอนแท้งอ่ะมันปวดมากเลยแม่ก้อยก็เลยไปไหว้พระที่บ้านไม่ได้ไปไหว้ไกลหรอกก็ไหว้พระที่บ้านแหละขอพรขอให้ท่านบอกท่านว่าอย่าให้หนูปวดท้องเลยอะไรประมาณนี้คือกลัวการปวดท้องอย่างเดียว แล้วก็ไม่ปวดท้องจริงๆเพื่อน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำอธิษฐานหรือว่าเป็นเพราะอะไรนะ แม่ก้อยก็ไม่ปวดท้องเลย ทีนี้นอกจากไม่ปวดท้องเลยก็คือเลือดก็ไม่ไหล คือร่างกายมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้พยายามที่จะขับของเสียออกจากร่างกายอ่ะ มันก็ไม่หือไม่อือเลย มันก็คาสภาพอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนกระทั่งผ่านไป1 เดือนอ่ะ กับสภาพที่ตัวเองรู้ว่าตัวเองเนี่ยแท้งแล้ว แล้วก็คือเด็กไม่ได้พัฒนาแล้ว สิ่งที่ควรที่จะเป็นคือร่างกายต้องขับของเสียอันเนี้ยออก ซึ่งอาจารย์หมอก็บอกว่าถ้าร่างกายมันขับของเสียออกมาได้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขูดมดลูก ก็รอที่จะให้ขับออกแต่1 เดือนแล้วอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เลือดแม้แต่หยดเดียวก็ไม่มี ก็กลับไปหาอาจารย์หมออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอาจารย์เขาเรียกว่าอะไร อาจารย์เขาก็นัดแม่ก้อยอยู่แล้วแหละว่าจะต้องมาดูแลอะไรประมาณอย่างเงี้ย พอไปถึงอาจารย์ก็บอกว่า สงสัยรอบเนี้ยต้องขูดมดลูกอีกแล้วฮะ ขูดมดลูกอีกแล้ว คือไม่อยากขูดมดลูกเลยอะว่า กลัวที่จะทำให้มดลูกของเราอะบอบช้ำอ่านหนังสือมาเยอะศึกษามาเยอะ ถ้าเกิดว่าขูดมดลูกบ่อยๆ มันอาจจะทำให้เด็กฝังตัวยาก แล้วก็ท้องยากขึ้นตามมา แต่อีกบางทฤษฎีก็บอกว่าเฮ้ยขูดมดลูกดีทำให้มดลูกสะอาด เด็กเกาะง่าย ไข่ฝังเข้าไปได้ง่าย แล้วก็ท้องได้ง่ายด้วย อันนี้ก็ไม่รู้จะเชื่อทฤษฎีไหนเนาะแต่ถ้าเลือกได้ก็เลือกที่จะไม่อยากขูดมดลูกอะ แต่โดยสุดท้ายแล้วอะคือชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปอะนัดอาจารย์หมอขูดมดลูก ย่ามใจอีกละ รอบสองคือรอบแรกใช่ไหมเรารู้สึกเหมือนกับ เอ้ยขูดมดลูกไม่น่ากลัวเลย เหมือนกับนอนหลับแป๊บเดียว5 นาทีตื่นขึ้นมาเดินป๋อเลย ไม่ได้เจ็บไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำที่สองนี้ก็ ระหว่างที่นอนรอเหมือนเดิมอะค่ะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยจินตนาการไปเรื่อยจนเข้ากลับไปในห้องผ่าตัด ก็ระหว่างที่รออาจารย์หมอจะเข้ามาใช่ไหมคุณพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะมา set up ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยจัดท่าจัดทางเปลี่ยนชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะสม ทีนี้คุณพยาบาลอ่ะเขาก็เลยถามว่า จะหลับเลยไหมคือถ้าจะหลับเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้อาจารย์หมอวิสัญญีอ่ะมาฉีดยาให้แม่ก้อยอ่ะหลับหรือว่าไม่รู้สึกตัว หรือว่า จะจัดท่าให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยหลับ ทีนี้ความย่ามใจแม่ก้อยบอกว่าอ๋อจัดท่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยหลับก็ได้ คือไม่ได้แบบกลัวอะไรเข้าใจว่าตัวเองไม่กลัวนะ ทีนี้พอพี่พยาบาลอ่ะ เขาเริ่มจัดท่าเราอ่ะเฮ้ยมันกลัวมันหลอนน่ะคือ ถ้าเตียงอ่ะมันก็จะเป็นเตียง ถ้าใครเคยเข้าห้องผ่าตัดเนาะเตียงอ่ะมันจะคล้ายๆเหมือนพอดีตัวอย่างเงี้ย เตียงมันไม่กว้างนะมันเหมือนแบบพอดีตัวอย่างเงี้ย คือถ้าพลิกอย่างเงี้ยพลิกไม่ดีนี่คือตกเตียงเลยนะ แล้วก็ไม่มีขอบไม่มีกั้น แต่เขาก็จะมีฉากมา คือถ้าเขาจะขูดมดลูกใช่ไหมก็มีฉากกั้นไม่ให้แบบเราเห็นอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ความรู้สึกอ่ะ คุณพยาบาลก็บอกว่า เดี๋ยวจัดขาหน่อยนะคะ จัดท่าขา เขาก็จับขาแม่ก้อยอ่ะ ขามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมจำได้เลยขาข้างขวาเขาจับขึ้นมาปื๊ดเออเราก็ไม่เท่าไหร่แต่มันก็โล่งๆ <laughs> มันก็แบบว่าเฮ้ยแปลกๆอะเราไม่เคยทำท่านี้ให้ใครเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาแล้วพอจับตั้งฉากอย่างนี้เสร็จ ไม่พอจับพลิกเหมือนจับอ้า เหมือนจับกดลงมาเออถ้าภาษาแบบไม่สุภาพหน่อยก็คือแบบเหมือนจับ แหกออกมาอะไรประมาณอย่างนี้ จับพับตั้งอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จับลงเสร็จเชือกผูกจ้ะเท่านั้นแหละ แล้วก็บอก คุณหมอคุณหมอหันไป คุณหมอหนูขอหลับหลับหลับเลยหลับตอนเนี้ยแล้วสักพักก็หลับเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็ เป็นไปตามเหมือนเดิมกับการขูดมดลูกครั้งแรกก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ครั้งที่2ละพอเราขูดมดลูกเสร็จตื่นขึ้นมาฟื้นตัวเสร็จเดินได้ปุ๊บ ไม่มีเลือดไหลไม่มีอะไรเลยแบบคือมัน ไม่รู้สึกอะไรเลยว่าใครมาทำอะไรในช่วงล่างของเราหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยแม่ก้อยก็ บอกว่ากลับบ้านเลย ก็คือให้สามีขับรถกลับบ้านเลยคือไม่ต้องไม่นอนไม่นอนไม่พักไม่อะไรทั้งสิ้น ก็คือกลับบ้านเลยแล้วก็เป็นปกติ อันนี้คือการแท้งครั้งที่2ค่ะเดี๋ยว ครั้งที่3มาต่อกันในคลิปหน้านะตอนนี้รถติดขอแต่งหน้าก่อน